วันนี้ลูกค้าขับ แซด โฟร์ มาเลยทุกคนผมยังอยากได้เลยนะคันนี้มูลค่าเกือบห้าล้านเดี๋ยวมาดูว่าวันนี้เขามาซื้อรถอะไรกันสวยอะดูดิอยากได้นะผมยังซื้อไม่ได้เลยอะรถหล่อมากเลยสวัสดีครับน้องสวัสดีครับโอ้โหขับ แซด โฟร์ มาเลยเห็นบอกว่าทำทำอาชีพอะไรนะครับ
สักยันต์ครับ
สักที่พี่สักอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่แบบนี้เลย
โอ้ขออนุญาตนะครับน้องเจ็บไหมนะ
เจ็บสิครับ
โอ้โหอันนี้คือลายอะไรเนี่ย
เสือปูนี้จะเป็นพวกอักขระ
เอาพี่จับได้ใช่ไหมถูกปะ
ได้ครับได้
มันมันมันเหมือนนูนเลยอะมันนูนปะ
จับไปจะนูน
โอ้เจ๋งว่าจะสวยนะพวกนี้มันมี detail มากเลยนะต้องฝีมือจริงๆอื
ๆเงงานพวกนี้ใช้สายตาเยอะ
ม โอ้ไม่แปลกไม่แปลกเพราะว่านี่บวกกับมันเป็นงานศิลปะมาผิวหนังแต่ละคนไม่เหมือนกันแล้วคนที่มาสักส่วนใหญ่นี่เป็นสักแนวไหนครับ
ใช่ ใช่ ส่วนใหญ่สำนักเราจะสักเป็นพวกเมตตามหานิยมการเงินใช่
โอเคก็คือเป็นสักยันต์ซะส่วนใหญ่ไม่ไม่ได้สักสวยงามแบบสักเป็นรูปต่างๆ
ใช่ ไม่ แต่กำลังจะเปิดให้ช่างสักเข้ามาสัก
น้องจะรับทีม
ใช่ อันนี้ อันนี้ก็แทททูที่เขาสักให้
คำว่าแทททูหมายหมายความว่าอะไรครับน้อง
สักเครื่อง อันนี้เข็มมือ
แล้วสักยังไงถึงจะได้ขับ แซด โฟร์ แบบนี้ได้เนี่ย สักสักมานานยังครับ
สำนักเปิดมา สิบห้า ปีแล้วครับ เกือบยี่สิบปี
ขออนุญาตถามชื่อสำนักได้ไหม
อ่า คุ้มมันตลักษณ์ครับ
อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่อ่อนนุชสามสิบนะครับ
แล้วคือเราอยู่ประจำเลยไหมครับ
อยู่ประจำ ถ้าสนใจก็เชิญได้ครับ
แล้ว อ่าถ้าสนใจน้องชื่ออะไรนะครับ
เอกครับ เรียกอาจารย์เอกก็ได้
สนใจก็มาสักกับอาจารย์เอกได้อาจารย์อายุเท่าไหร่ครับตัวดี
ตอนนี้เข้า ยี่สิบห้า แล้วครับ
โอ้โห สักมากี่ปีละ
ตอนนี้เข้าปีที่ สามสี่ แล้วครับ สืบต่อพ่อมา
ลูกค้าส่วนใหญ่นี่เป็นคนไทยหรือว่าต่างชาติ
ส่วนใหญ่สัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นต่างชาติ
โอ้แล้วคนที่มาสักส่วนใหญ่นี่เป็นคนทั่วไปเป็นนักการเมืองนักธุรกิจดารา
เป็นคนทั่วไปครับ พ่อค้าแม่ค้ามาสักได้หมด
ก็คือคนที่อยากได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
สิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ
คร่าวๆได้ไหมอย่างแบบอย่างที่พี่อยากสักยันต์อย่างเงี้ยราคามันจะอยู่แบบหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหรือมัน
หลักพันครับ
เอาอยู่แค่หลักพันเองเหรอ
ครับ เริ่มต้นนะครับ
อ๋อเริ่มต้นแค่หลักพันซึ่งพวกนี้เอาจริงมันซีเรียสนะเพราะว่าสมมติถ้าพี่อยากสักเงี้ยเราไปเจอช่างที่สักไม่ดีแล้วมัน
ใช่ มันอยู่ในเนื้อหนังเราตลอดชีวิต
ใช่ป่ะมันมันลบได้ไหมจริงๆแล้วอะ
ใช่ ลบได้ครับ แต่ว่าไม่เนียน
คือยังไงก็ยังมีรอยอยู่ถูกไหม
ยังอยู่ใช่
แล้ววันนี้อาจารย์เอกมาดูรถเนี่ยขับ แซด โฟร์ มาวันนี้มาดูอะไร
ผมจอง Civic ไว้ครับ เป็นตัว เอฟ ซี หนึ่งจุดห้า Turbo
ทำไมมันมันกระโดดไปแนวนู้นเลยครับ
ชอบ ส่วนตัวชอบอยู่แล้ว
แล้วกะไปแต่งหรือว่าไปเดิมๆนี่หน่อยแล้วจริงๆอย่าง
ได้นิดนิดนิดหน่อยหน่อยพอได้
แซด โฟร์ เนี่ยใช้ในชีวิตประจำวันได้ทุกวันไหม
คิดว่ายาก
อันนี้เป็นปัญหาอย่างหนึ่งนะเพราะว่าคนที่ขับรถแบบสปอร์ตหน่อยอ่ะบางทีมันไม่ใช่รถที่เป็น daily use บางทีต้องระวังที่จอดที่จอดมันไม่ค่อยปลอดภัยเงี้ยเราไปจอดข้างทางเราก็กลัวเนาะว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับหรือว่าถนนไฟถนนขรุขระอะไรนี้ถูกไหมอ่ารถพวกนี้
ใช่ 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 เมื่อกี้ก็เจอมาเหมือนกัน
อ่ามันก็เศร้าเพราะค่าซ่อมมันค่อนข้างแพงเอา Civic ไปนี่กะว่าใช้ทุกวันได้มากกว่าไหมครับ
ได้มากกว่าครับใช้ปกติเลย
มากกว่า
กำลังจะมีข่าวดีคือกำลังจะมีน้อง
โอ้โหยินดีด้วยโหเด็กมากเลยนะยี่ห้ามีลูกแล้ว
ไม่เด็กนะ ทันใช้พอดี
โอ้ดีดีด้วยผู้ชายผู้หญิงครับ
ยังไม่รู้
เพิ่งเพิ่งมีเนาะยิ่งเจ้านี่ยิ่งอาจจะไม่เหมาะสมเข้าไปใหญ่เลยใช้ไม่ได้เลยนะครับเพราะอย่างน้อยเราต้องติดคาร์ซีทถูกว่ามันต้องแถวสองนั่งได้จริงๆใส่ของด้วย
ใช่ อ่าใช่ ใช่ ใช่
เนาะโหวันนี้ แซด โฟร์ มาออก Civic แต่ว่า Civic เขาไม่ได้ออกธรรมดานะครับเขาออกเป็น หนึ่งจุดห้า Turbo นะแล้วทำไมมาออกที่พี่มาสักไกลเลย
ก็ติดตามไว้สักพักใหญ่ๆแล้วครับ เต็นท์น่าเชื่อถือครับ
โอ้โห เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากมาให้อาจารย์เอกสักนะครับ ก็จองเข้ามาได้นะ
search คำว่า ไอ จี นะครับ อาจารย์เหน่งไทยสักยันต์ ไอ จี ก็คุ้มมันตาลักษ์นะครับ ภาษาอังกฤษ
โอเคครับเพื่อวันหลังไปหาน้องเขา ให้เขาไปจิ้ม <laughs> สองจุด
แต่ก็ต้องเตรียมใจมาเจ็บนิดนึง
โอ้โหไม่กล้าไม่กล้าไม่กล้าครับ
จริงๆผมกลัวเข็มนะ เข็มฉีดยาเงี้ยกลัว
เฮ้ยแล้วหยุดไปได้ขนาดนี้ได้ไงอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน อยู่ๆมันก็งอกมาเพิ่มของมันเอง
งอก งอกเหรอใช้คำว่างอกอันนี้มันก็เจ็บมันเจ็บแบบจี๊ดเลยมั้ยหรือว่าเจ็บแบบจึ๊ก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 
จี๊ดจี๊ดเหมือนเข็มโดนเข้าไปในเนื้อครับ จี๊ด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 
อืม พูดก็เสียวแล้วแต่ผมว่าคนที่มีศรัทธาเนาะเรื่องพวกนี้ก็เป็นเรื่องเล็กผมว่าเอาจริงถ้าสักไปแล้วค้าขายดีขึ้นชีวิตดีขึ้นผมว่ามันก็คุ้มค่ามันเป็น
ใช่ คุ้มค่าใช่
สิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับนะก็ไปปรึกษาน้องเอกได้วันนี้ก็ยังไง thank you หลายขอบคุณมากขอให้ได้รถนะครับขอให้ได้รถนะครับขอบคุณนะครับแล้วก็ยินดีกับน้องด้วยนะขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ